15-24 ธันวาคม 2566 นี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญชมแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาและทรงคุณค่า พร้อมย้อนอดีตเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแห่งที่2ของไทย มีอายุยาวนานถึง 418 ปี เป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชนชาติไทย และร่วมเฉลิมฉลองการได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในการแสดงแสงสีเสียงในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2566 ในชื่อชุด อโยธยา ยศเกริกฟ้า วีรกษัตรา สินเรืองรจี วิเทศไมตรี ศรีอโยธยา ระหว่างวันที่ 15-24 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา โดยนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา ในฐานะราชธานีเก่า โดยแสดงให้เห็นถึงต้นกำเนิดของราชธานี ที่นำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และการเป็นเมืองท่าค้าขาย และศูนย์กลางติดต่อสัมพันธ์กับนานาประเทศ สามารถซื้อบัตรหน้างานณลานหน้าวัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา หรือสำรองที่นั่งได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาทั่วประเทศ จัดงานโดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา